คึกคักหน่อย
พี่พงษ์
ครับ
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออพี่ครับพี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
อืม
นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
ฉันไม่ต้องการเธอในตอนนี้
แต่ละเล
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
อยู่ก่อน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  ก็อย่าเชื่อมันนะ
ไอ้เนี่ย
ซอกก็เป็นสีระย้อน
เลิกแถได้แล้ว
อืม
ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออ
เออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะหนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่างตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอดแต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเอาไปชีวิตฉันได้แล้วแล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแกชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนบังคับใส่ไว้
เหมือนไม่มีเพลงต่อยมวยขอโซนก็ปิดศิลยางอยู่เหมือนเดิม
ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
เออไปไปไปก็ได้ดิ
ไปออกไป
ทำนองโสด
หยุดนะ
ครับ
มาหลบหลังผมครับป้า คุณทำงานกับผมมานาน ผมไม่นึกเลยนะว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายไร้ความเมตตาแบบนี้
คุณเอกคะ ก็อีแก่เนื้อตัวสกปรกเหม็นสาบแบบเนี้ย จะให้มาอยู่ในรีสอร์ทเราได้ยังไงล่ะคะ
คุณก็เลยคิดจะตีคนแก่ที่น่าสงสารด้วยไม้กวาดแบบนี้เหรอ ผิง คุณถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนอ่ะ
ตัวอย่างเดิมๆตัว
คุณถึงได้กล้าทำแบบนี้
เลิกตัวอย่าง
ฮะ
คุณเอกคะ ที่ผิงทำอยู่เนี่ย เพราะว่าผิงพยายามที่จะดูแลรีสอร์ทให้คุณเอกนะคะ
อย่ามาแก้ตัว เพราะสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย คือคุณกำลังจะทำร้ายร่างกายคนชรา แล้วถ้าผมคิดไม่ผิดนะผิง คุณก็ทำร้ายร่างกายป้าคนนี้ด้วยใช่ไหม
หนู หนูก็แค่
จำไว้นะผิง คนที่เนื้อตัวสกปรก มันไม่ได้น่ารังเกียจเท่ากับคนที่จิตใจสกปรกแบบคุณ แล้วผมก็รับพฤติกรรมของคุณไม่ได้จริงๆผิง ผมขอไล่คุณออก ต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลับมาทำงานที่นี่อีก
คุณเอก คุณเอกทำอย่างนี้กับผิงไม่ได้นะคะ ถ้าผิงตกงานตอนนี้ผิงต้องแย่แน่เลยอะค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ ผมไล่คุณออก นี่ ถ้าคุณยังไม่หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้นะ ผมจะแจ้งตำรวจจับ ข้อหาทำร้ายร่างกายคนชรา คุณก็รู้นี่ผิงว่ารีสอร์ทของผมมีกล้องวงจรปิดเต็มไปทั่วหมดอะ ผมมีหลักฐานมัดตัวคุณนะผิง
อย่าอย่าแจ้งตำรวจนะคะคุณเอก ผิงยอมแล้วก็ได้ค่ะ ผิงไปก็ได้ค่ะ
เชิญ
ครับ แบง
คนไม่มีความสุจริต คนไม่มีความมั่นคง ชอบแต่มักง่าย ไม่มีวันจะสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนรวมที่สำคัญอันใดได้ ผู้ที่มีความสุจริตและความมุ่งมั่นเท่านั้น จึงจะทำงานสำคัญยิ่งใหญ่ที่เป็นคุณประโยชน์แท้จริงได้สำเร็จ
ขอให้อยู่ประมาณประมาณ
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร